สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนครูณีนะคะ จะชวนเด็กๆ ไปหัดอ่านพยัญชนะไทยกัน เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะ พยัญชนะไทยเรามีทั้งหมด 44 ตัว วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปหัดอ่านพยัญชนะไทยกัน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซล่ามทีชอกระเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารอง พอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตาเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง ฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุราท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต